ก็ปัจจุบันก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะเนื่องจาก อาหารการกินเนื่องจากการดูแลตัวเองนะครับการออกกำลังกายพวกนี้นะครับลดลงนะฮะอาหารที่กินก็เป็นอาหารที่มีไขมันสูงมีพลังงานสูงแนวน้ำคนไทยก็จะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับนะ เรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นความดันสูงไขมันสูงนะครับนะ ต่างๆพวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคโรคหัวใจขาดเลือดนะครับนะอัมพาตนะครับนะอาจจะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆมากมายซึ่งมีผลกับสุขภาพแล้วก็อัตราการเสียชีวิตแล้วก็อัตราการพิการของคนไทยที่เพิ่มขึ้นนะครับถามถึงเรื่องความดันสูงการอาหารที่ทำให้ความดันสูงขึ้นได้หรือคนที่ความดันสูงอยู่แล้วที่ทำให้ความดันเพิ่มขึ้นคืออาหารคือพวกอาหารเค็มๆนะครับนะก็คือ ส่วนใหญ่เราก็คิดถึงอาหารเค็มเราจะคิดถึงเรื่องของเป็นเกลือซีอิ๊วอะไรพวกนี้นะครับนะแต่จริงอาหารบางอย่างซึ่งเราไม่คิดว่ามันเค็มมันก็เค็มครับเช่นพวกอาหารหมักดองพวกนี้นะครับนะพวกถึงพวกน้ำพริกที่เรากินกันพวกนี้เราปกติน้ำพริกเสร็จเราก็จะใส่กะปิซึ่งกะปิมันก็เค็มอยู่แล้วนะครับนะถ้าเราลดเรื่องเค็มได้การคุมความดันอะไรพวกนี้ก็จะดีขึ้นก็น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับนะจริงๆตามที่เขาแนะนำนี่ก็คือ ไม่ให้เติมอะไรเลยน้อยที่สุดนะครับนะซึ่งจริงๆอาจจะเป็นไม่ไม่ได้แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรากินเค็มอยู่แล้วหรืออาหารที่เรากินเนี่ยเราต้องเติม ซีอิ๊วน้ำปลาหรืออะไรลงไปเนี่ยเราจะลดลงครึ่งหนึ่งก่อนฝึกสักพักหนึ่งให้ชินแล้วก็ที่เหลือเราก็ลดลงพยายามลดลงเรื่อยๆเรื่องความดันก็จะควบคุมได้ง่ายขึ้นจริงๆตามสื่อต่างๆเราก็ให้ลดเรื่องพลังงานเรื่องอะไรพลังงานการกินอะไรอยู่แล้วนะครับลดของทอดทอดผัดผัดอะไรอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่า มันก็เป็นสื่อกว้างๆแนวทางปฏิบัติก็ยังไม่มีชัดเจนนะครับและอีกทั้งอาหารที่มีอยู่ตามท้องตลาดก็จะเป็นอาหารประเภทนี้ทั้งนั้นของทอดของผัดนะครับนะ ของมันๆทั้งนั้นอาหารทอดๆมีโหมันฝรั่งทอดขนมนมเนยอะไรไอศครีมอะไรก็เป็นของมันๆซึ่งจริงๆมันไม่ได้จำเป็นมากมายแต่ว่าเราก็บริโภคกันมากขึ้นบริโภคอาหารที่มาจากต่างประเทศมากขึ้นจริงๆผมว่าส่วนหนึ่งผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้วจะเห็นว่าช่วงปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องของ สถานเสริมความงามหรือพวกฟิตเนสอะไรที่เกิดขึ้นมากมายนะครับนะแต่ว่า เท่าที่รู้ก็คือเหมือนกับไปสมัครฟิตเนสไว้แต่ว่าเสียเงินไปแล้วแต่ว่า สิบเดือนไปสองครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือคือโรคกลุ่มพวกนี้มันไม่ได้มีอาการอะไรที่ให้เห็นชัดเจนตอนนั้นคือต้องเป็นมานานๆห้าปีสิบปีขึ้นไปแล้วมันถึงจะเริ่มเห็นว่าคุณเป็นโรคหัวใจขาดเลือดแล้วคุณเป็นเรื่องอัมพาตแล้วหรือคุณไตวายไปแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับก็สมัยก่อนกว่าจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดก็อาจจะห้าสิบหกสิบไปแล้วเดี๋ยวนี้คนอายุสามสิบกว่าก็เริ่มมีโรคหัวใจขาดเลือดเป็นหัวใจวายกันเริ่มมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
สูงร้อยเอ็นจีเนียร์
แต่ จี ไอ ไม่น่า อาจารย์ใหม่เหรอคะอาจารย์